สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้มาแนะนำสินค้านะครับผมเป็นรถไถคูโบต้ารุ่น MU นะครับผม MU แล้วก็ ยันมา YM 351A นะครับ มาจัดโปรเช่นกันนะครับผม คลิปนี้เป็นพูดเป็น ภาษากลางนะครับ บรรยายภาษากลางสำหรับบางท่านที่ฟังภาษาอีสานไม่ออกนะครับผม บางคลิปก็จะเป็นภาษาอีสานบ้าง บางคลิปก็จะเป็นภาษาไทยบ้างนะครับผมอ่ะคลิปนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ผมภาษากลาง เริ่มต้นคันแรกนะครับคันนี้ปี 63 นะครับ ปี 63 คันนี้สวยๆเลย จริงๆ สีสันเดิมๆนะครับ ลูกค้าธกสนะครับคันนี้หลุดจอง ลูกค้าธกสนะครับ แต่ว่า ลูกค้าให้ทำเก็บสีช่วงล่างนะครับ ก็เลยได้เก็บสีช่วงล่าง แต่พอดี ของลูกค้า ไม่ผ่านนะครับ ผมไม่ผ่านก็เลยได้มาลงขายใหม่ ครับ อันนี้สวยๆเดิมๆ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ผานหลังนี่เป็นผาน6ใบ24ครับผม ตรงรุ่นนะครับ 246 HW นะครับ สวยๆ เดี๋ยวจะสตาร์ท เดินหน้าถอยหลังให้ดูนะครับ รีวิวคร่าวๆ การใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ เครื่องแจ๋วนะครับผม สภาพสวยๆนะครับ พร้อมใช้คันนี้ 900 ชั่วโมงนะครับ 900 ชั่วโมง คันนี้หลุดจองนะครับ หลุดจองจากพี่น้องที่เป็นสมาชิกธกสนะครับผม ก็มาลงขายใหม่นะครับ คันนี้ก็อยู่ 475,000 บาทนะครับผม 475,000 บาท ส่งฟรี 1,000 กิโลนะครับผม ช่วงนี้จัดส่ง 1,000 กิโลเลย ปี 63 เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ มาดูคันต่อมานะครับ คันนี้ ปี 63 เช่นกันนะครับ คันนี้ก็หลุดจองอีกแล้ว หลุดจองเช่นกัน พี่น้องเป็นสมาชิกธกสเช่นกันนะครับ เคสไม่ผ่านเหมือนกัน คันนี้ก็ให้เก็บสีเหมือนกันนะครับ เก็บสีช่วงล่าง เก็บสีกระทะครับ แต่ก็ไม่ผ่าน ครับผม ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็มาลงขายใหม่นะครับ คันนี้ราคา 485,000 บาทนะครับผม 485,000 บาท ปี 63 เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ สวยๆนะครับ ผานหลังนี่ใส่ผานหลังใหม่นะครับผม เป็นผาน6ใบ24เช่นกันนะครับ เดี๋ยวทดสอบการทำงานเบื้องต้นให้ดูครับผม คันนี้สวยๆเลยครับ 800 ชั่วโมงนะครับ คันนี้ 485,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 1,000 กิโลนะครับผม ส่งฟรี 1,000 กิโลไปเลย มาดูคันต่อมานะครับ คันนี้ปี 62 นะครับ ปี 62 เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ คันนี้สีสันเดิมๆนะครับ มีเก็บสีกระทะล้อหน้านะครับผม ผานหลังก็เป็นผานหลังใหม่นะครับ เป็นรถไล่นะครับคันนี้ ยางหลังก็ยังพอใช้งานได้อีกอยู่นะครับผม ส่วนยางหน้านี่ก็ดอกยางก็น่าจะ ดอกยางนี่ 80-90% ได้นะครับ ปี 62 เอกสารเล่มชุดโอนครบคันนี้ 465,000 บาทนะครับ 465,000 บาท ส่งฟรี 1,000 กิโล คันนี้ 1,200 ชั่วโมงนะครับผม คันนี้ 1,200 ชั่วโมง 465,000 บาทปี 62 ส่งฟรี 1,000 กิโลนะครับ MU ก็จะมี 3 คันนะครับ โทรมาต่อรองกันได้นะครับผมแถมให้อีกคันนึงนะครับ คันนี้จะเป็นยันมา72 แรงนะครับผม คันนี้ราคาเบาๆยางหน้านี่มายังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับ ตัวรถสีสันเดิมๆนะครับ ยางหลังนี่สวยๆ ดอกยางนี่ 80% ได้นะครับ ผานหลังเป็นผาน6 x 26 CMT นะครับผม เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ วิ่งเดินหน้าถอยหลังน่าจะไม่ได้นะครับ น่าจะติดคัน51แรงด้านหลังนะครับผม พอดี51แรงขวางอยู่นะครับผม คันนี้สวยๆสำหรับท่านใดที่ชอบค่ายยันมาครับผมคันนี้ 385,000 บาทนะครับ 385,000 บาท ปี 61เอกสารเล่มชุดโอนครบส่งฟรี 1,000 กิโลครับผม เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับผมสไตล์ยันมาราคาก็ไม่แรง นะครับ 385,000 บาท ส่งฟรี 1,000 กิโลครับผม ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ จะเป็นรุ่นใหญ่ ครับเป็นรุ่น MU แล้วก็เป็นยันมา 72 แรง ใช้สำหรับงานไร่นะครับผม งานไร่งานนา รถที่ร้านก็มีหลายคันอยู่นะครับผม มีประมาณ 30 กว่าคันนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ร้านติดเส้นสี่เลนนะครับผม ติดเส้นสี่เลน อยู่ในอำเภอเบญจลักษ์นะครับผม อยู่ในพื้นที่ บ้านเสียวนะครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ เบอร์โทร 0816004753 นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับผม เบอร์นี้ผมรับสายเองนะครับผม โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ หรือราคาก็โทรมาคุยมาต่อรองกันได้นะครับผม มาไม่ถูกก็ยังไงก็โทรมานะครับ หรือค้นหาใน แผนที่ก็พิมพ์ชื่อร้านเลยก็ได้ PC Tractor พอพานสระอีซอโซ่สระอีแล้วก็ Tractor นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วครับผมพอดีรีวิว 3 คลิปวันนี้ครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม